นะ
วัดหน้าพระธาตุอะไรทุกอย่าง
เออหน้าวัดหน้าพระธาตุ พระธาตุ นี่ชุดนี้ไม่เอา
ไม่ผมยังมีอยู่เยอะ
อ๋อไม่เป็นไร
แต่ว่าเนื้อดำนี่มีแค่อก
เดี๋ยว
มีแค่อกก็เอาไปเสริมทรัพย์ไปก่อน
อ๋อ มันมีดำมันแล้วมีดำแบบ ปิดทองกับไม่ปิดทองอย่างเงี้ย
ไม่ติดทองน่าจะติดทองเองพี่
อ๋อทองติดเองเหรอ
เออแต่วัดเนี่ยเขาคุกลักไม้
อ๋อ
ประมาณนั้นน่ะเท่าที่ผมทราบไม่เพราะว่าถ้าไม่คุกไม้เนี่ยเนื้อมันจะแตกง่าย
อ๋อ
เขาเรียกก็เลยคุกลักเหมือนหลวงพ่อสงฆ์อะไรแบบเนี้ย
อ่า อ๋อ
ครับหลวงพ่อสงฆ์
อันนี้ซื้อมาจากโกลกเลยเซียนโกลกเลย
อืม แต่อย่างที่บอกผมก็ซื้อมาจากคนโลกนะวันก่อนที่โดนเจ๊ <laughs> ซื้อจากเตียน
จริงเหรอใช่ไหม แต่พี่ดูแล้วไง
อ่าแต่ดูตามนั้นเลยพี่ไม่เป็นไรหรอก
ว่า ดูซอกแขนก็ดูก้น
เพราะผมก็คิดว่าเขาก็คงไม่รู้เหมือนกันคือบางคนน่ะ บางคน
ซื้อจากเซียนเหรอที่เราโกลก
ไม่เออ ซื้อจากเซียนเลยพี่คือบางคนอ่ะผมมองว่าเป็น
ประมาท
คิดว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ประมาทคิดว่าประมาทแล้วไม่มี
ไม่แบบ คือซื้อมาขายง่ายสบายนะ
อ่าอ่า
แต่พอมีเก๊ออกปนมาคือไม่ได้ไปใส่ใจที่ว่านั่งส่องไงคือพระแบบนี้แค่ซื้อเลยพอเห็นราคาโดนก็ซื้อมาเลย
มานั่ง อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
พอซื้อมาปั๊บก็ขายไปเลย
มัน ไม่ทันได้ส่อง
โดยที่ไม่ได้ส่องไม่ได้อะไรไม่ได้มานั่งพิจารณาว่าเอ้ยแท้ไหมเก๊ไหมเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมีเก๊ไง
อ่าอ่า
อ่า แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าไอ้ชุดเก๊มันคือชุดมันออกจากหาดใหญ่แล้วก็
อ๋อเราไป
คือผมซื้อมาแล้วผมยังไม่ทันได้ขายแล้วก็น้องๆก็ส่งมาเอ้ยพี่มีเก๊ออกมานะ
เออแล้วเรา
เออพี่ดูให้ดีนะ
ก็เลยดู
บอกว่าเก๊ออกมาจากไหนบอกว่าออกมาจากหาดใหญ่ไหนส่งมาดูดิพอส่งมา
อ่า
นะคือพวกนี้ต่ายมาเป็นกล่องแบบประมาณ60 องค์ได้มั้ง
อ่า
อ่า
เรียบร้อยเลย
คือบล็อกกันหมดเลยใช่ ก็เลยว่าอ๋อ
พิมพ์สิวลี
ก็เลย ธรรมดาว่า มันเอ๊ะ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปบอกเขานะเพราะว่าเราซื้อมันในมุมผมมาเฉยๆหรอกเพราะว่าถ้าไปคุยมันไม่จบบางทีอะพี่
อ่า
มันไม่จบ เราก็จบ
นี่พ่อพรมได้อะไรนี่น้อง อะไรอะไรขายได้ เอาที่ราคาไปต่อได้เลย
เข้าใจพี่เข้าใจ
พี่ก็อยากระบายแล้วตอนนี้พี่ก็ ไปเข้ารังเหมือนกันเผื่อ
แต่พ่อพรหมนี่ก็อย่างที่บอกว่า
ใกล้ของ ราคามันตกตั้งแต่2,000 กว่ายันตอนนี้ 1,000 กว่าแล้ว
อืม ผมมันโชคดีที่เก็บสะสมมาเยอะ
อ๋อ
แต่ที่เก็บสะสมผมก็ไม่ถูกนะ1,500 1,400 1,500เหมือนกันนะพี่
อ่า
เดี๋ยวดูชุดอื่นก่อนเดี๋ยวเก็บชุดนี้ก่อน
แล้วเนี่ย
ดูก่อนพี่
อ่า
อันนี้ได้เท่าไหร่นี่หลังเจดีย์
ไหน โอ้นี่ทองคำ
ทองคำเลยเหรอพี่
ทองคำเลย ทองคำนี่ ตอนซื้อมาแพง ร้อยหนึ่ง1,200อ่ะ
นี่กู้นี่500ได้ไหมพี่เอาไปขายง่ายนี่จริง แต่ไม่รู้พี่ซื้อมาแพงไหม
ไม่แพง
ตัวตอนนี้เสียดายนะมันไม่ค่อยไปแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เท่าไหร่เนี่ยพี่ศูนย์ศูนย์
อันนี้ได้ 65คู่นี้
ศูนย์ ศูนย์แปด
65ตัวนี้ซื้อมา35
อ่า
ซื้อมา3 องค์พันอ่ะ
เท่าไหร่ในโสตอนนี้
3,500ยังเล่นเกือบ4,000อ่ะสึกที่เห็นอยู่
อืม
ก็พี่แลกของมา
โซ่ตอนโซ่ตอน
แลกกับชุดที่เป็น รุ่น2นวะมาพิมพ์ใหญ่
โยเลิกเครื่องเกมกันแล้วไหม เอาไหมผมนะ ได้ได้ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
อ๋อเพลย์เกมเพลย์
ตัวตัดก็ไม่ได้เลยกันไม่มีโซ่กับเปลืองเนาะ
ใช้กล้อง
ไม่ให้ซื้อกล่องมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ติดพี่ กล่องพ่วงกับโทรศัพท์ใช้
อ๋อ
Wi-Fi นั่น ก็ไม่ได้ติดเขา เอาตรงๆนะพี่
อ่า
ซื้อทีวีมา5 ปีแล้วเปิดไม่ถึง3 ครั้ง
เอา
ไม่ได้อยู่
แต่ดีตรงที่ว่ามันไม่พังนะ
ไม่พังก็ยังเปิดได้อยู่
เพราะทีวีแต่ว่าต้องบ่อยบ่อยๆนะอย่ามันช็อต
อืม
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่มันช็อตเลยมันวงจรมันไม่เดินนั้นมันทำให้เป็นขี้เกียจเป็นอะไรแบบเนี้ย มีเหมือนกันคนที่ได้รางวัลมา
นี่เท่าไหร่นี่ ท่านเกี่ยว
โอ้ บอกวงเดือนด้วยนี่
อืม อย่าแยกบล็อกเลยพี่
เคยเห็นไหม เขาแยกมา
ผมซื้อไม่เคยแยกบล็อก
คนขายเขาแยก บล็อกวงเดือน หายากสุดๆ
ที่ลงหัวเลย
ปู่แดงครับ ปู่แดงอยู่มาโพ
สวัสดีครับ
นี่ลงหัวดำ
สวนมงคล
ครับหลวงพ่อดำปี39อันนี้ปี37ครับ โอ้วงเดือนหมดเลยอ่ะ
อาจารย์ทอง
วงเดือนกรรมการ
สี่เหลี่ยม
วงดำนี่ไม่กรรมการโอ้ยสวย
ได้หลังเรียบหนึ่งองค์
ปี๊ดเลยอ่ะ
นี่สุดๆ สุดๆราคานะครับเนี่ยเซียนคนนี้ครับเซียนคนนี้ อะไรพี่ เอาราคา ราคาคนไม่รู้จัก พี่ผู้ใหญ่ เอาราคาคนไม่รู้จักนะ ถ้าราคาคนรู้จักมันก็จะราคาหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะหนักไง
457
เฮ้
457
ย ชุดนี้นี่เต็มที่1,000นี่ผมซื้อ
วงเดือน โอ้ยไม่ได้พี่ซึมเกิน
ผมขายได้1,050 บาทพี่
บอกวงเดือนนะบอกให้วงเดือนหาไม่ได้จริงๆถ้าธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าวงเดือนไม่ได้
เอ้ย
ดูผิวก่อนลุงกินน้ำชัดๆ
มือสั่นหมดแล้วพี่1,000ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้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 จริงๆอันนี้ซื้อมาเกินอันนี้ซื้อมาเกินเขาขาย
ไอ้ยา
สวยหมดเลยสภาพสวยนะ
เออไม่สวยยอมรับสวยสวยจริง
ขายสภาพ นี่ก็ขายสภาพเลย
สวยสวยจริง
ดูนี่ปุ๊บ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 เฮ้ยปุ๊บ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 
พี่ตักเป็นดินเท่าไหร่พี่
ไอ้ยา35เฮ้ยจริงๆอันนี้
เตารีดพี่เอาเตารีดอะเตารีดเนื้อทองขาวอะเนื้อทองขาวเท่าไหร่
ตอนรีดทองขาว14
ถ้านาว่า
ฮะ
นาว่าไหมอะนาว่าว่าทองแดงไหมเอาทองแดง
ทองแดง
ตอกนอไหม ผมเล่นอาจารย์ทองนี่ผมบายใจมากเลย ตอกโค้ดได้หมดเลยเนื้ออะไร
ตอกโค้ดตอกโค้ดรู้กี่โค้ดอยู่
<laughs> ใช่ คือไม่ปวดหัว
ตอก ไม่ปวดหัวเล่นอาจารย์ทองดีเล่นอาจารย์ทองนี่เล่นง่ายสุดแล้ว
ไม่ปวดหัวจริงไม่ปวดหัว เล่นอาจารย์ทองใช่ไหม
ใครจะเริ่มเล่นใหม่ๆนะมาเล่นอาจารย์ทองเหอะบอกให้เลยแนะนำเลยให้มาเล่นอาจารย์ทอง
อ่า ไม่ปวดหัวเลย
มีทั้งโค้ดมีทั้งเลขมีทุกอย่างโค้ดก็มีหลายตัวอีก
คือไม่ต้องคิดว่า คิดไม่คิดว่าไม่ต้องคิดว่าหลง ราคา
อันนั้น 3,000 ถ้ากรรมการเมื่อกี้ 3,500
อ๋อไอ้น้องโค้ดกอไก่เหรอพี่
โค้ดกอไก่กรรมการจีวรทองอันนั้นคนละอันนั้นกัน
อืม อ๋อจีวรทอง
อันนั้นจีวรทอง
2,500ไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้
อ๋อจีวรทอง
จีวรทอง
อ๋อเนี่ยกรรมการหลังเงิน กรรมการหลังเงินนี่ถามว่านอใช่ไหมตอก
ใช่นอ
อ่า เนี่ยนอนวะนวะหลังเงิน
นองอ นวะ นองอ
แต่เนี่ยแบบเนี้ยกับเนื้อทองแดงนี่ถ้าไม่ตอกแบบนี้คือถ้าไม่ใช่ของอาจารย์ทองเล่นไม่ถูกเล่นไม่ถูก
จบ เล่นไม่ได้ ใช่อาจารย์ทองนี่อย่างน้อยก็มีโค้ดกำกับ
เล่นไม่ถูก มีก็กำกับไว้
ว่าเนื้ออะไร
อ่า
ที่ไปเจอมาก็ยังเล่นได้อันนี้นวะหน้ากากเงิน
25ไม่ได้เหรอ
ได้ 29พี่ขายเองอ่ะ29
เร็วอยากให้เสร็จ
30หมดเลย
นั่นแหละผมก็พอได้นิดหน่อยแหละพี่
นี่ก็เลยให้ เอา28เน็ตเลยเอา สุดสุดสุดๆแล้ว28
พี่เลยสูตรผมนี่ยังไม่สุดที <laughs> นี่แต่ตะกรุดนี่กี่บาท
น้องไปขาย30 ได้อยู่แล้ว
โอ้ไม่ดังเลยเว้ย ถามดูก่อน พี่ทักแผ่นดิน
นวะหน้ากากเงิน
เอาไว้นะกับเงิน
เสมา
ชุดนี้เท่าไหร่นี่ตั้งชุดนี้
ไอ้ยา
ไอ้ อ้าวเรา
อ้าวลาวอ้าวลาว
อ้าวเรา
ยังจีบไม่ติดเดียวพี่
ยัง
เรายังจีบไม่ติดใช่ไหม
กับพี่เกมเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่เคยจบเลย บอกให้
จีบกันก่อน
อันนี้ดูแลใช่ไหม
ใช่ใช่ดูแล้วในรถมีอีกเป๋าหนึ่งอ่ะไม่อยากลงมาเดี๋ยวไม่เสร็จง่าย
เดี๋ยวพี่เกมแกได้ชุดใหม่แล้วเดี๋ยวแก
เออนี่ไม่เห็นเลยไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ย
ขายแล้ว
อะไรบ้างอ่ะ หกคงพร้อมบัตรรับรอง
โอ้หลวงพ่อสุดเนื้ออะไรเนี่ย
สุดวัดกาหลงงาโอ้โหนี่เนี่ย
แปลกจัง
เป่าโคงเพน้ำเงิน นี่ไม่เอาไปเล่นเหรอนี่
นี่ที่ไหนนะพี่
ตอนนี้สโมสร
ประสบการณ์
คนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคนชอบมากเลยมาขอซื้อหลายคนแล้วพี่เอาไว้ดูเนื้อตอนแรกๆซื้อมา
คืนนี้แต่ว่าไม่เคยผมไม่เคยกันเลยนะไม่เคยว่า
เนื้อสวยดี
ไม่เลยก่อนเขาเรียกว่าเรา
ต้องดูว่าเป็นพิมพ์อะไร
เป็น
มันมีฟ้าที่แกเล่น ถ้าเป็น
นั่นเลยแต่ว่า
ห้าเหลี่ยมถ้าเป็นเตาเวทนี่สุดเลยนะพี่แพงนะเตาเวทจำไม่ได้วัดอะไรละ
แต่ผมไม่เคยลงไม่เคยเลย คือมันมีผีเขาฝ่ายกันเพศนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละแต่เราไม่เคยนั่นเลย
อันนั้นผมไม่เป็นนะแต่ว่า ทีนี้มันดีครับ
ก็เยอะแล้วครับก็เยอะแล้ว
ดีครับ
นะครับ ทีนี้ได้ปังเลยเนาะ มีชายเดี่ยวไหมพี่
นั่นแหละ
นี่ชายเดี่ยวชายเดี่ยวเท่าไหร่
40
ราคา Google มาตรฐานหมดเลยอยู่นี่หมดเลยนะบอกให้
40 43
เป๊ะเลยใช่ไหม
30 30
ไม่ได้
35อ่ะ
ไม่ได้37เต็มที่ เน็ตแล้ว37นี่
ชายเดียว
ใช่เดี๋ยวหายากจริง 4,000 อ้าวเขาเล่นไงน่ะ
เกม
วันนี้อยากขายอ่ะ
ไม่หารขาย30 กว่าเกมไม่หารขายผู้ใหญ่นั่งอยู่นี่ไม่หารขายเลย
พี่ผู้ใหญ่กลับบ้านก่อนได้นะ35อ่ะ
มันไม่ได้จริงๆได้ 37
ดูเขาจีบกัน
35
นี่แบบเน็ตแล้ว เขาเล่นกัน4กว่าน่ะ
พี่ ฉีกถุงส่งอ่ะ
ดูรุ่นนี้เขาจีบกัน คืนนี้แมนซิตี้ หาเล่นยิงอย่างไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่ยังขาย40เลย40กว่าด้วย
น้อยแล้วผู้ใหญ่แกอยู่ข้างวัดน่ะแกรู้ดี
จอมันบูยังยิงไงหาเล่น
นี่เดี๋ยวพี่ขายผม35ผมไปขายแค่38เดี๋ยว ได้300
นี่ชุดปัตตานีฤดูกาลใหม่
นี่ถ้า37 ผู้ใหญ่เอาตั้งแต่
อ๋ออันนี้ของ
เช้าแล้วแกไม่ถามแล้วกับพี่พี่เปิด45นู้
ไอ้
ใช่ไหมพี่
นี่เท่าไหร่นี่
นี่วันนี้รีบกลับวันนี้ขาย 40เปิด43 เมื่อกี้นี่
นี่เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่นี่
ฮะ
เท่าไหร่นี่
เฮ้ยอย่าเอาเลยข้อมูลไม่ชัดเจนให้พี่เก็บไว้เถอะ
ทำไมอะยังไงอะ
มันเป็นกรรมการ
นวะเหรอ
ก้นฝังไม่พระธาตุ
มันฝังทุกงานเลยพี่ มันโผล่ไม่โผล่แค่นั้นเอง
ไม่รู้แต่มันไม่มีเลขไงมันมีจาน
ไม่บางทีคนกดมันกดเข้าไปอยู่ข้างในพี่เกมนี่ไม่รู้แล้วนู่นคนกดนั่งยิ้มอยู่
อืม
แต่มีคนบอกว่าเขาขายไปเป็น10 องค์แล้วแบบนี้
จริงเหรอ
พี่ก็เลยเออใครเล่นไม่เล่นไม่เป็นไร นี่
จมูกบี้อะพี่
โอ้ยมันก็เอ้ยนี่แหละ37นี่ผู้ใหญ่นั่งตาเขียวเลยเนาะ
35 ผิวเป็นคราบเลย
นั่นแหละดูง่าย <laughs> เนี่ยดูง่าย
ไปดูไอ้ที่ไม่อยู่ผู้ใหญ่กลับแล้ว
เนี่ยดูง่าย
กลับแล้ว
ดูง่ายเหรอว่า บอกให้37นี่แหละ ถ้าวางปุ๊บผู้ใหญ่มาปิดเลยนะผมให้เนี่ย37เนี่ย
35
ไหน37ผมว่าราคาเนี่ย
คราบเยอะ
นี่แหละดูง่ายถ้าไม่มีค่าไปแวว อันตราย
คราบเยอะ
เหรียญก็หักเนี่ยมันต้องเป็นแบบมีจุดๆอยู่ในแทรกในเนื้อใช่ไหม
อย่าบอกพี่ดงเดี๋ยวพี่ดงไปทำเรา พี่ดงไปกินตับพวกดงหนาวมาแล้วดูดิ
จริงๆมันต้องมีจุดๆนะฮะ
มีรอยขีดมีรอยขีดด้วย มีตำหนิรอยขีดด้วยพี่ดู
เดี๋ยวอะไร นี่ถ้าไม่มีนั้น40แล้ว
เอ้ย 35
นี่มัน 37นี่แหละสวยแล้ว
35 พี่35ได้เงินแน่นอน
โอ้ย
โอ้ ปิดตาปิดตา
ปิดตาปิดตา อย่าไปอย่าไปเล่นไม่เป็นปิดตาอย่าไป
เออแบ่งไปให้น้องลงทั้งองค์นะ 35แบ่งไปได้ไม่ต้องแบ่งให้มั่ง
มี ปิด ขวานท่านวอก
เท่าไหร่นี่
ไม่ว่าไม่ว่าแบ่งเลยแบ่งเลยไม่ว่า
เท่าไหร่ขวานใหญ่
นะ
เท่าไหร่
ขวานมี3อันหมายถึงอะไรนี่ถามอะไร
ขวานขวานขวาน
ขวานมี3ราคาไง3อัน
เอาอันใหญ่ใหญ่สุด
เล็กกลางใหญ่
เล็กไม่เอาเอาใหญ่ เล็กไม่เอาเอาใหญ่
เล็กนี้ยุคแรกนะ
ฮะ ไม่เอาเอาใหญ่ ชอบใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่15
อ๋อ ราคาใหญ่จริง
เอาก็ซื้อมา10แล้วเบอร์นี้
เนื้อเงินเหรอนี่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูเหมือนเนื้อเงินเลย
อย่าไปเลยยังไม่เอาทียังไม่ได้ดูทีเพิ่งได้มาเอ
ไม่ไม่ไม่ เพราะเกษมมันไม่ผ่านเลย
อพ่อเกษตรไม่ใช่แล้ว
เพราะเกษมไม่ผ่าน เพราะเกษมนี้เล่นเป็น จำจนวัน จำได้ตลอดเลยเพราะเกษม
โดนมาเยอะ
ไม่หลุดหลุด
อ๋อ
หลุดเลย 100
อ๋อขายหลุด
100ขายต่อหน้าเลย 18,000
ก็เลย โอ้
อ่า
พอซื้อปอปุ๊บไปขายต่อเลย
18,000ต่อหน้าเลย
อือหือ
แล้วเสร็จแล้วผมถามผมไม่กลัวนะผมถามว่าพี่ดูยังไงเขาก็สอนวิธีการดูเรียบร้อย
เออ ก็จบถือว่าซื้อวิชา
จบ
ไม่เป็นไรนะถ้าเขาสอนแบบนั้น
ใช่ เราไม่ขาดทุนเพราะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ถามว่า
ใช่ ใช่
เราได้วิชาด้วยไงแต่ก็ขายตรงหน้าเลยตายเขาถามผมด้วยว่าเอ้ยไม่ดีเหรอน้อง
อ่า
ผมบอกน่าจะไม่ดีนะพี่
อ่า อ่า
เออก็ถาม3-4 ครั้งอ่ะ
อ่า
เออในราคาเสร็จแล้วก็ โอเคก็ซื้อไปก็ขายตรงนั้นเลยตาย18,000
อืม
ออกอากาศ ในตอนนั้นนานแล้วนานแล้วนี่นานแล้วตั้งแต่ผม
ตอนนั้น นานแล้วใหม่ๆอ่ะ
เล่นปั๊มใหม่ๆตอนนั้น ก็จำได้ติดตาเขาสอนวิธีการดูหมดตอนนั้นสอนดูหมดว่าต้องดูตรงนี้รอยตัดต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดู
แต่มัน
แต่ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้เจอเลย ก็ไม่ได้เจอเรามาปักหลักสายปัตตานีด้วยนะพี่ <coughs> คือสายอื่นพี่ก็รู้ว่าผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว
อืม
คือไม่ซื้อไม่หมด
คือไม่ มั่ว
มีอะไรอีกมั้งพี่
มีแต่ว่านั่นเป็นกระเป๋าอ่ะเห็นไหม
ไม่พี่เก็บไว้นี้แต่ก่อน
อ่าน่าที่ว่าจะเก็บ
35ไม่ได้เหรอเว้ย
ไม่ได้จริงๆเนาะ
อีกสักร้อยนะ
ใช่จริงๆนี่ลดไปเยอะแล้วนะ
เนี่ย100
เอาพี่ตะ
อีกสักร้อยนะ
ดีครับ
พี่ตาสวัสดีครับ อีกสักร้อยนะ
37นั่นแหละสวยแล้ว จริง
ผมไปได้ไหมเนี่ย
ๆฮะ
ผมจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ผมขาย4,000อัพ
โอเคเอาจบ
ผู้ใหญ่ก็ขาย 4,000เขาขายกันหมด
จบ30เท่าไหร่ 36
7 37 ดิ
อ๋อ 37โอเค